อ่าก็ สวัสดีญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ พระลูกพระหลานก็ยังอยู่ปีหนึ่งเนาะ <laughs> ถือว่ามาอยู่เกือบเกือบปีแล้ว ตั้งแต่ จำได้เมื่อตอนมา ตอนมาก็หน้านี้เนี่ยจะหนีอยู่แล้ว แต่มาหนีกลับบ้านไปแป๊บนึงกลับไปทางบ้านมาหนาว แต่แกล้งแต่ไม่ได้บอกโยมว่าหนาวหรอกแต่หนีไปเฉยๆ อ่ะก็ทีแรกกะว่าจะให้จับสายสิญจน์ก่อนแต่ไม่เป็นไร สายสิญจน์ก็คือสายที่รวมใจของพวกเราญาติโยมฉะนั้น วันเนี้ย อาตมามาอยู่ก็อยากจะสร้างให้วัดของเราเนี่ยเป็นที่รวมใจ เนาะไม่ใช่ไม่ใช่รวมตัว วัดต้องรวมใจโยมนะอ้าวพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนึกไว้ในใจเกิดมาในชาตินี้เราเคย เราเคยโกรธเราเคยเกลียดใครหรือว่าเราเคย สร้าง กรรมใดๆกับใครไว้ โยมจำเอาไว้เลยว่ากรรมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครไม่เชื่อเรื่องกรรมก็แสดงว่าคนนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ชาวพุทธฉะนั้นเนี่ยเราเป็นลูกหลานพระพุทธเจ้า เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเราต้องมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ไม่ได้มีคนนู้นคนนี้เป็นสรณะฉะนั้นญาติโยม อาตมามีหน้าที่ทำดีของอาตมาเท่านั้นเอง ญาติโยม ใครทำใครได้เนาะอาตมาไม่สามารถจะไปพาโยมเนี่ยทำอะไรได้ทุกอย่างแต่ที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นผลพลอยได้ มันเป็น